ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทน
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายคนคงเตรียมหาซื้อเสื้อฮาวายลายดอกไว้สวมใส่สำหรับเทศกาลแห่งความสุขนี้ ซึ่งบรรยากาศในตลาดโบเบ้หนึ่งในแหล่งขายส่งเสื้อผ้า ช่วงนี้ก็เต็มไปด้วยสีสันของเสื้อลายดอก ที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้านำมาออกวางจำหน่าย จากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าว พบว่ายอดขายเสื้อลายดอกปีนี้ ไม่แตกต่างจากปีก่อนๆมากนัก แม้จะไม่คึกคักเท่าปีที่แล้ว แต่ก็ยังขายดี จากการสอบถามร้านขายส่งขนาดใหญ่อย่างร้านกัลปังหาพบว่าตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเป็นต้นมา เฉพาะเสื้อลายดอกสามารถขายได้เฉลี่ยวันละกว่าพันตัว ทั้งขายปลีกและขายส่ง จนส่งผลให้โรงงานผลิตของไม่ทันส่งขาย
อย่างสมมติวันนี้พี่มีของมาลง500ตัวแต่มันก็หมด500แต่ถ้าเรามี1,100มันก็หมด1,000เพราะลูกค้าส่งลูกค้าปลีกมันเยอะมากจ้ะ
โดยเฉลี่ยวันวันหนึ่งก็
ก็ไม่เกิน500-600ตัวต่อ1,000ตัวต่อวันอะหมด เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยค่ะม่วงเพราะลูกค้าเน้นมาตั้งแต่ปีใหม่เลย แล้วก็มาถึงสงกรานต์ก็ตอบรับกันอีกเยอะอีกเพราะมันเน้นสงกรานต์ไปด้วย
ที่น่าสนใจคือปีนี้ประชาชนนิยมถามหาเสื้อลายดอกสีม่วงมากเป็นพิเศษ โดยยอดขายเสื้อสีม่วงลายดอกสูงกว่าสีอื่นๆ คิดเป็น10%เรียกว่าขายดีจนเกลี้ยงหมดสต็อกทำให้สินค้าขาดตลาด ซึ่งสาเหตุที่น่าจะเป็น เพราะอยู่ในช่วงเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงทำให้ลูกค้านิยมซื้อไปสวมใส่เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพิเศษนี้ สำหรับราคาของเสื้อลายดอกปีนี้ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก คืออยู่ระหว่างตัวละ 100 ถึง 250 บาท นอกจากแฟชั่นเสื้อลายดอกแล้ว อุปกรณ์กันน้ำอย่างแว่นตากันน้ำก็ยังคงได้รับความนิยมไม่แพ้กัน ซึ่งก็มีหลายแบบหลากสีสัน สดใส ให้เลือกซื้อ สนนราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย เริ่มต้นที่ 40 บาท ไปจนถึง 150 บาท รวมทั้งซองกันน้ำก็ยังได้รับความนิยมไม่แพ้กัน จากการสำรวจตลาดสำเพ็งพบว่ายอดขายซองกันน้ำแบบสายห้อยคอเฉลี่ยวันละไม่ต่ำกว่าพันใบ ในปีนี้มีซองกันน้ำแบบใหม่ออกมาจำหน่าย คือซองกันน้ำที่เป็นสายคาดเอว ซึ่งแม้จะเพิ่งมีจำหน่ายเป็นปีแรก แต่ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน โดยยอดขายเฉลี่ยวันละไม่ต่ำกว่า 500 ใบ โดยมีราคาเริ่มตั้งแต่ 20 บาท ไปจนถึง 150 บาท
มีตัวนี้ค่ะเป็นตัวใหม่ที่ ปีนี้เป็นคาดอกค่ะ คือมาปีนี้เป็นปีแรกมันส่ง40แต่คือเฉลี่ยวันหนึ่งก็500-600ใบ
ส่วนปืนฉีดน้ำปีนี้ก็มีทั้งเป็นรูปแบบกระบอกปืน หรือจะเป็นปืนฉีดน้ำแบบสะพายหลังรูปตุ๊กตา มีสีสันหลากหลายให้เลือกเช่นกัน ซึ่งราคาขึ้นอยู่กับความจุของน้ำ ยิ่งจุน้ำได้มากก็ยิ่งราคาแพง โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 40 บาท ไปจนถึง 1,000 บาท ตามขนาดและความแรง โดยเฉลี่ยแล้วขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 60,000 บาท